สวัสดีครับ พบกับ แม็ก นะครับที่ช่อง Mcford นะครับวันนี้รถยนต์ สี่ ประตูนะครับ DBL Wildtrak หก เอ ที นะครับบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับใครสายลุยไม่ควรพลาดเลยนะครับกับราคานะครับณปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับสีนะครับมีให้เลือกนะครับเยอะมากๆนะสีดำเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆสำหรับรุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น สองจุดศูนย์ นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับแต่ว่าออปชั่นนะครับหรือว่าราวหลังคา sport bar ที่มากับตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเป็น Wildtrak จริงๆ พวกนี้ต้องมีนะครับก่อนจะพาไปชมรอบคันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยบอกเลยว่าคันนี้แต่งหล่อมากๆเดี๋ยวพาไปชมมารับชมกันเลยคันนี้นะครับมีการติดตั้งนะครับในส่วนของชุด เอฟ ยี่สิบสอง นะครับหรือว่า Raptor นั่นเองนะมีการนะครับติดตั้งนะครับตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger นะครับที่ฝากระโปรงนะครับอันนี้ก็เพิ่มให้ตัวรถมันดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนกระจังหน้านะครับเป็นของ Raptor ฟอนต์ FORD หล่อๆนะครับมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับด้านบน สาม ดวงเลือกได้ว่าเป็นสีขาวหรือสีส้มหล่อๆแบบนี้เลยนะครับไฟหน้า Multi Reflector แบบ แอล อี ดี หรือว่า C-Clamp นะครับมีไฟ Daytime ส่องเวลากลางวันไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับคันนี้เราตัดเพิ่มคิ้วเขาเข้ามานะครับหรือว่าครอบไฟหน้านะครับให้รถมันดูมีมิติขึ้นนะครับตัดกับสีดำเงานะครับเรียกว่า match ลงตัวมากๆไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแปรผันตามพวงมาลัยเลยนะครับอันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นสปอร์ตนะ Wildtrak นี้ก็ได้มาแล้วด้วยนะครับอ่ะมาต่อกันที่กันชนหน้าครับมีการติดตั้งนะครับในส่วนของกันชนหน้าเป็นของ Raptor นะครับตัวสีดำตรงนี้นะครับหรือว่าตัวสีโครเมียมนะครับลูกค้าชอบแจ้งได้นะใครชอบกันชนหน้าเป็นสีโครเมียมก็แจ้งได้หรือว่าสีดำแบบนี้ก็แจ้งได้หรือสีดำเงาก็แจ้งได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีการเปลี่ยนนะครับกันชนหน้าทั้งชุดเลยนะห่วงลากจูงนะครับจะยังมีให้อยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับมาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างซุ้มล้อนะครับอันนี้เลือกได้นะใครชอบแบบไหนนะอันนี้เป็นแบบ Raptor นะขนาด ห้าจุดห้า นิ้วแบบเรียบนะครับ match กับตัวด้านหน้าเลยหรือว่าชุด เอฟ ยี่สิบสอง ของเรานั่นเองนะครับช่วงล่างเป็นปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับคันนี้ได้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยพร้อมกับโช้คอัพ สองจุดศูนย์ monotube มาแล้วด้วยมาดูแม็กกันบ้าง แม็กเดิมนะครับเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับลูกค้าเปลี่ยนครับเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ หล่อๆแบบนี้เป็นของ Oasis นะครับจับคู่นะครับมากับยาง Dicenti นั่นเองซีรีส์ยางเนี่ยจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเลือกแม็กเลือกลายที่ลูกค้าชอบนะครับได้เลยนะ แก้มข้างนะครับตัวนี้ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้จริงนะครับตัวนี้นะเดิมทีเนี่ยถ้าเป็นตัวโมเดลเก่า สองพันยี่สิบสี่ จะมีคำว่าเทอร์โบนะครับโมเดลใหม่นะครับจะไม่มีแล้วนะแจ้งลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวสับสนกันด้านบนนิดนึงแต่กี้ลืมพูดถึงสกู๊ปนะครับคันนี้เราแต่งเหมือน Raptor เลยมีการติดสกู๊ปจิ๋วนะครับเหมือน Raptor เลยให้ลูกค้าด้วยนะครับอ่านี่แล้วแต่ชอบใครอยากได้สกู๊ปทรงฟิตใหญ่ๆจัดให้ได้ใครอยากได้เล็กๆแบบนี้ก็จัดให้ได้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ครับในส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้ก็พับไฟฟ้าแล้วก็ปรับได้ด้วยไฟฟ้าด้วย ตัวหูกระจกนะครับจะเป็นสีเทากาไฟนะครับตัดกับสีตัวรถเลยเพิ่มมิติให้เขานั่นเองนะครับ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับอ่าตัวนี้เลือกฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับตัวนี้รับประกันนานถึง เจ็ด ปีเลยนะครับกันสาดแท้นะครับของ Ford ทั้ง สี่ ประตูเราติดตั้งให้นะครับอ่ะอีกหนึ่งจุดที่บอกเลยนะครับราวหลังคาสีโครเมียมอันนี้ใช้งานได้จริงนะบรรทุกได้จริงนะครับเดิมๆจากตัว Wildtrak ต้องมีนะครับตัวนี้ในขณะรถวิ่งได้ถึง แปดสิบ กิโลเลยรถจอดได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ระบบ Smart Keyless นะครับเพียงแค่กุญแจนะครับอยู่กับตัวลูกค้าสามารถนะครับเอามือสอดเพื่อปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับช่วยให้แบบการใช้งานของลูกค้าไม่ต้องแบบหยิบกุญแจขึ้นมาเปิดเลยนะครับกันรอยนะครับเบ้ารองมือก็ติดตั้งให้แล้วนะครับมีโลโก้นะครับคำว่า Ranger สีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ บันไดข้างเดิมๆจากโรงงานตัวนี้ทำความสะอาดง่ายแล้วก็กันลื่นด้วยนะครับฉีดทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยอ่ะอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเติมนะครับอย่างที่บอกไปว่าตั้งแต่รุ่นนี้ถึงจะมีก็คือ sport bar หรือ roll bar นะครับสี two-tone นะสีเทากาไฟตัดกับสีโครเมียมนะครับตัวนี้นะครับเป็นเหล็กแข็งแรงทนทานนะเวลาใช้งานเนี่ยมัดได้เลยนะบอกเลยแข็งแรงมากๆนะสำหรับเหล็กตัวนี้ กันรอยฝาถังน้ำมันนะครับก็ติดตั้งให้เลยนะครับตัวนี้นะปั๊มคำว่า Ranger นะครับใช้งานง่ายแบบ pop-up นะครับปลดล็อกรถนะลูกค้าเอามือเปิดได้เลยนะครับเด็กปั๊มชอบมาก บี เจ็ด บี ยี่สิบ นะครับเติมได้เลยจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับมีการเพิ่มเติมในส่วนของสติกเกอร์คำว่า Ranger ใครอยากได้สติกเกอร์แบบไหนแจ้งได้ครับจะสาดโคลนจะเป็นโลโก้บอลหรือจะเป็นลายทหารเป็นอะไรอ่ะลูกค้าแจ้งได้จะเป็นลายม้าก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบช่วงล่างนะครับตัวนี้เป็นจุดเด่นของ Ford ไม่พูดถึงไม่ได้โช้คไขว้ที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับช่วยให้การขับขี่ของลูกค้านะครับทรงตัวได้ smooth ขึ้นนะครับแล้วก็ขับสนุกมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะมีแหนบแผ่นบางสี่เส้นรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยที่เหยียบด้านข้างตัวรถครับมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเลยมาดูด้านหลังกันบ้าง ไฟท้ายนะครับเป็น two-tone นะเป็น แอล อี ดี ผสมฮาโลเจนนะครับตัวนี้เพิ่มมิติให้เขาโดยการติดตั้งครอบไฟท้ายเข้ามานะครับให้มันดูคมขึ้นนั่นเองนะครับไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงมือเปิดนะครับในรุ่น Wildtrak นะครับตัวนี้นะจะมีนะครับช่องนะครับไว้ไขกุญแจล็อกฝาท้ายด้วยนั่นเองนะครับเรียกว่าอำนวยความสะดวกได้ไม่ต้องติดเพิ่มนะโลโก้คำว่า Wildtrak ครับอ่า Ford นี่ตัวโลโก้ Ford เนี่ยจะมีกล้องมองหลังนะครับ sync กับหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วด้านในนะมีเส้นกะระยะให้ด้วยตัวอะคริลิกตัวนี้นะครับเราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับในคำว่า Ranger นั่นเองนะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลย กันชนท้ายนะครับตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ เซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยสี่จุดนั่นเองนะครับแล้วก็กันชนท้ายจะเป็นสี two-tone หล่อๆแบบนี้เลยด้านล่างก็จะมียางอะไหล่ให้นะครับแล้วก็ความพิเศษของรุ่นนี้นี่เลย ฝาท้ายนะครับแบบผ่อนแรงหรือ Easy Lift นั่นเองเหมือนกับตัวสปอร์ตเลยนั่นเองนะครับ liner ติดตั้งให้แล้วนะครับของแท้ของทาง Ford เลยไม่พอเท่านั้นของเรานะครับก็จะมีช่องชาร์จไฟให้หนึ่งช่องนะครับโมเดลใหม่จะเหลือหนึ่งช่องเท่านั้นเองนะครับอ่าสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้เลยนะนี่เรียกว่าสะดวกมากๆสำหรับสายแคมปิ้งนะครับอันนี้ของเดิมเราคืนให้นะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ากระจังหน้ากันชนหน้านะครับเราคืนให้หมดเลย โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึง เบาะด้านหลัง อันนี้ปกติจะไม่ค่อยพูดถึงนะครับ วันนี้ให้ดูบ้าง เรานะครับเป็นเบาะหนังนะเดินด้ายด้วยได้สีเหลืองหรือสีส้มนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็ปูพรมให้ลูกค้าแล้วนะแบบ ห้า ดี นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบใครชอบสีนี้ก็จัดให้ แอร์หลังก็มีให้ด้วยนะครับ พร้อมกับช่องชาร์จไฟไม่ว่าจะเป็น Type C หรือ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ปลั๊กนะครับไว้ ต่อโน้ตบุ๊กนะครับ อันนี้อำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็รองรับระบบ ISOFIX นะครับ แล้วก็คาร์ซีทด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนเบาะคู่หน้านะครับ ไฟฟ้า แปด ทิศทางเลยนะ นี่เห็นไหมเป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยได้สีเหลืองหรือสีส้มตีโลโก้คำว่า Wildtrak หล่อๆ นั่นเองนะครับอ่ะไฟหน้านะครับจะเป็นแบบออโต้ด้วยนะ ปรับออโต้นะครับ ปุ่ม Push Start นะครับก็มีให้นะครับอ่ามาต่อกันที่พวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสิ่งที่ลูกค้าได้มานะ ก็คือ cruise control นะครับเหมือนกับรุ่นสปอร์ตเลยเห็นไหมอำนวยความสะดวกนะครับ ส่วนขวามือจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน sync กับหน้าจอดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับแบบภาษาไทยด้วยนะครับหลังพวงมาลัยนะครับมาดูที่จอกลางกันบ้าง จอกลางนะครับขนาด สิบสอง นิ้ว ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ ด้วยนะครับ สามารถสั่งการผ่านมือถือได้ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถหรือว่าดูตำแหน่งนะครับ มี Air Auto ให้ มี Type C ให้ ยู เอส บี Wireless Charger มีให้ หัวเกียร์ระดับแบบสั้น หก สปีดนะครับ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมด พร้อมกับระบบที่เพิ่มเข้ามาคือ Start Stop นั่นเอง มาต่อที่ด้านบนกันบ้าง ด้านบนนะครับเป็นกระจกตัดลดแสงจากรถคันหลังนะครับ พร้อมกับช่องนะครับไว้ต่อกล้องนะครับ กล้องหน้ารถก็คือช่องเสียบ ยู เอส บี นั่นเองนะครับมีไฟนะครับสองห้องโดยสารแล้วก็ช่องเก็บแว่น เรียกว่าใครนะครับอยากหากระบะนะครับสายลุยนะครับสักหนึ่งคัน DBL Wildtrak หก เอ ที คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ช่วงนี้นะเรามีโปรพิเศษพิเศษนะ ใครอยากได้ชุดแต่งหล่อๆรอบคันแบบนี้ หรือใครอยากได้ส่วนลดพิเศษนะครับ เพียงแค่ลูกค้านะครับทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาเข้ามาเบอร์ที่ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หรือว่าใครดูคลิปนี้นะครับ ถูกใจคลิปนะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างครับ เดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไป ยังไงวันนี้ก่อนจากการฝาก DBL Wildtrak หก เอ ที แต่ง Raptor คันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพาไปไปชมคันไหนติดตามครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ